สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของลายมือมาพูดคุยกันอีกแล้วนะครับ สำหรับในวันนี้นะเราจะมาดูกันเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินนะครับเงินเงินทองทองเป็นยังไง ก็คือมือนี้เป็นมือของผู้หญิงนะครับอายุ สี่สิบเก้า ปี แล้วก็ สามารถเก็บสะสมเงินนะจากการทำธุรกิจได้ สิบ ล้าน ซึ่งปัจจุบันมันเกินแล้วแหละ แต่ว่าพูดถึงว่ามูลค่าสินทรัพย์ที่ได้มา สิบ ล้านเนี่ยจะได้มาในช่วงอายุ ประมาณนะครับ สี่สิบสอง สี่สิบสาม แต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ โอเค เรามาดูกันนะครับ สำหรับมือนี้เนาะก็ต้องบอกก่อนว่า เหตุและปัจจัยที่จะทำให้คนมีตังค์นะครับ ได้มากน้อยส่วนหนึ่งนะก็ต้องบอกว่านอกจากเส้นแล้วมันก็คือเนินด้วยนะครับคุณภาพของเนิน เราจะมาลองดูคุณภาพของเนินในมือนี้ครับว่า